เอาล่ะ ก่อนอื่นก็สวัสดี คือผมไปทำงานพาร์ทไทม์มานะ เป็นงานเสริม ก็จะนั่งรอรับงานคอมมิชชั่นกับ Decal Making เฉยๆ มันก็ไม่ได้ไง ซึ่งนั่นมันก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับ ประกอบกับที่ผมพยายาม piss off พวกชาวเจนข้างชาติด้วยแหละ แต่ตอนนี้งานพาร์ทไทม์ที่ผมทำมันก็จบแล้ว จะทำให้ผมกลับมามีเวลาว่างเหมือนเดิม ผมเลยได้กลับมาทำคลิปที่ลองไว้สักที <coughs> เอาล่ะ ชี้แจงมีไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป มาเข้าประเด็นสั้นๆกันเลยดีกว่า ช่วงประมาณเดือนที่แล้วครับผม Epic มันได้แจกเกมนี้ฟรีครับ ใช่เกมนี้แหละ แล้วไอ้ไทม์เนี่ยมันมีเกมนี้อยู่ใน Steam แล้วครับ และเกมมัน co-op กันได้ ซึ่งผมก็ไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเกมนี้เลยครับ เรียกได้ว่าครั้งแรกนั่นแหละ ก็เหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ขอไปรับชมในคลิปครับ ก็เล่นเกมเหี้ยดีไม่เป็นเลย
มึงมึงได้แตะ tutorial ยังวะ
ไม่ได้แตะเลยไอ้เหี้ยไม่ได้แตะเลย มึงเจอกูมึงเจอกูเหี้ยไหนวะมาเล่นมันมันเล่นยังไงอ่ะ
โอกาสในการเริ่มต้น นะฮะ
กูมาหาแล้วไอ้เหี้ย เจอกูแน่แมงดาไอ้เหี้ยทำไมมันไม่เก็บแร่วะขอกูแบบไปไปไปตรงนู้นแล้วไงใช่ปะ
ไปไหนวะ
มันติดหรือว่ามันติดอะไรอยู่ นี่ไงไอ้เหี้ยมามามาสองตัว
มันติด อันนี้ไงเนี่ยเก็บเอามันมาเก็บแร่ตรงกูไอ้เหี้ยมันมาเก็บแร่ตรงกู
แมงดาไอ้เหี้ยมึงเจอกู กูเล่นไม่เป็น เปิดแมปอะ
เฮ้ยกูโดนตีกูโดนตี
ไอ้เหี้ย
Allied carrier taking hostile fire.
มาทำ unit ยังไงอะไอ้เหี้ย
กูโดนตีเอาเรือตีมัน
มาเตะยังไงอะ
เอาเรือตีมันสร้าง unit unit มึงมีปะ
ไปเลย
มึงมี unit มึงเอาเรือไล่ตีตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูเล่น
กูว่าไปไปไปเล่น tutorial ก่อนไอ้เหี้ยกลับไปเล่น
ไอ้
tutorial ก่อน
อืมไอ้เหี้ยโคตรกระตุกเลยไอ้สัตว์
เชื่อคนวุ่นวายเอา
อ่าไอ้เหี้ยมามาข้างบนมามาข้างบนมามาข้างบนตีตีตีไหนรถเบากู
แต่ว่าจะมา กูทำอะไรไม่ได้กูไม่มีแม่ค้ากู research อะไรไม่ได้กูไม่มีรีกูไม่มีค่า research กูกูกูผลิตรถไม่ได้
กูไอ้เหี้ยกูมีรถโจมตีแล้วนี่คนเดียวคนเดียวออกมาไปอ่ะมาอีกแล้วไหนวะเออ Armored Assault มาทำ Armored Assault มา
กูไม่มีอะไรจะยิงให้กูหน่อยยิงให้กูหน่อยกูไม่มีปืน
กูช่วยอยู่ กูช่วยอยู่โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ unit ที่กูสร้างมาตายหมดแล้ว assault assault ship กูทำอะไรไม่ได้เลยกินเร็วกันแม่งดักเขาไอ้
กูกูไม่มีแบบตัวอะไรเลยอะไอ้เหี้ยไม่ไม่มีทรัพยากร
Or fail your people. Hostile forces have recovered.
โอ้ยโอ้ย อี พี ใส่ วายแพ้
เอ
Fall back.
ไอ้เหี้ย
บอกแล้วว่าให้ เล่นอันนี้ก่อนนะเนี่ย
หลังจากนี้ไอ้ทามมันต้องไปรับแม่ครับ แล้วก็ต้องไปนอนด้วย เพราะว่ามันต้องไปหมอเช้าครับผม ซึ่งผมก็ได้ลองไปเล่นด้วยตัวเองครับ แล้วก็ได้ไปศึกษามาอีกนิดหน่อย ก็มันก็มีสายรูปแบบการเล่นที่เยอะแยะหลากหลายเต็มไปหมดเลยครับ แต่มันก็มีสายรูปแบบการเล่นหนึ่งครับ ที่ผมรู้สึกสนใจเป็นพิเศษ นั่นก็คือ American Style ครับผม เอ เค เอ Aerial Superiority ครับ เอาง่ายๆมันก็คือสายเน้นทำเครื่องบินเพื่อ support การบุกของเพื่อนนะครับผมโอเค กูส่งโดรนไปแล้ว
เดนเนอร์
กูรอ nuke แล้วกูจะส่งกองบินเข้าไปตบไอ้เหี้ยมา มายัง โดนกำลังมากำลังขึ้นมา มึงดูฝั่งขวาเว้ยกำลังมากำลังมา
Be advised, hostile carrier detected. Allied craft has been engaged. Provide fire support. Enemy salvager
กูลง
Allied craft down. Target set. Launch.
ไม่เห็นดูปะ
อ่าเห็นไรฮะ
มึงดูเว้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะส่งของเข้าไปให้ดูเองไอ้เหี้ย
Target confirmed. Launch bomber.
เบลเนอร์เบลเนอร์เบลเนอร์ขึ้นหน้า
Bomber on deck.
เบลเนอร์ทับ ที่ไอ้อันนี้
Gunship clear for launch.
Gunship set for launch. We got something on the horizon. Waiting for eyes on to authenticate.
ในเวทามมึง มึงเห็นปะกูกำลังส่งออกไปเว้ย
อย่า
มาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
On approach.
Air Power
Strike fighter approach vector dialed in.
Strike system. Enemy
กองทัพอากาศกูมาแล้วไอ้เหี้ย support support
<laughs>
มึงดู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 
Support vehicle authenticated. Our bomber is taking fire.
มาไอ้เหี้ย
Enemy railgun eliminated.
เห็นปะเห็นผู้ปะเห็นผู้ปะเดี๋ยวไอ้เหี้ยเห็นผู้ปะไอ้เหี้ยคือมีกำลังมาเรื่อยๆเลยเว้ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เออ กูปิดฉากมาเองกินกูกูจะสายลมยิง
ไม่กูกำลังเอากระชิบมาเห็นปะ
Support craft neutralized.
ไอ้เหี้ย
ระเบิดแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
Bomber set for launch. Hostile light attack vehicle.
เอเอแม่งโคตรห้าวอ่ะ เอเอ แม่งจะบวกอย่างเดียว
Allied craft lost.
Gunship clear for launch.
Gunship online, ready for launch. Enemy production cruiser has appeared in the A O.
ไปเล ย
Attack course set. Stand, stand by for launch authentication. Target locked. Fire.
ข้างล่างแม่งก็มี formation feed กูอยู่ไอ้เหี้ย
Hostile strike craft down.
อืม
Enemy contacts on the board. Hostile armor eliminate.
เห็นปะ
คือตอนเนี้ยมันโดน
นี่ไอ้เหี้ยโคตรสวยเลยไอ้สัตว์
มันโดนลุมยิงกันดีเว้ยเกิดเกิดไม่ได้แต่ว่ากองเรือกำลังบุกอะ
กูเห็นปะไอ้เหี้ยโคตร
เนี่ยกูกัดไว้
Salvager destroyed.
โคตรโคตรดอกไม้ไฟเลยไอ้ เหี้ย
Yo-Yo switched up. Red front.
มึงกด อี เอส
เห็นปะ
ซี ออกแล้วก็อินเทอร์เน็ตได้นะเว้ยอินเทอร์เน็ตหรือ
Our bomber is taking fire.
หรือว่าคอนอะไรวะมันจะมีสักปุ่มที่มันจะกดซ่อน
Be advised, Allied.
ยูไอ อะ
On our way. One of our turrets is taking fire. Hostile range craft destroyed.
Weaponry systems currently active.
Alert, friendly taking hostile fire. Allied craft, enemy salvager neutralized.
Strike approach vector dialed in.
Strike systems online. Enemy railgun eliminated. Be advised, Allied craft destroyed. Hostile range craft destroyed. Enemy salvager destroyed. Be advised, Allied. We've got hostile on sensor. Confirm visual. Our bomber is taking fire. Hostile detected. Visual unconfirmed. Turret set in place. Alert. Friendly taking hostile fire. Bomber is taking fire. Hostile range craft destroyed.
Enemy railgun eliminated. Hostile armor eliminated. Allied craft has been engaged. Provide fire support. Be advised. Hostile carrier visually authenticated. Hostile craft in A O. Maneuver mission trackers assigned. Alert. Hostile strike fighter in circulation. Full launch ready. Target set. Launch. Contact. Enemy armor. Spare. Enemy light attack vehicle marked on approach. Be advised. Armored vehicle is taking fire.
Allied craft destroyed.
Copy that. Gunship. Enemy production cruiser sighted.
Strike
Engage and destroy.
coordinates dialed in.
Attack vector dialed in. We're in the fight. Be advised. Enemy support vehicle authenticated. Our bomber is under enemy fire. A O.
Gunship go. Proceed to marking target.
Just passed over bullseye. Zero zero eight point. Five. Hostile carrier detected. Trespassing through.
Gunship clear for launch.
Allied craft.